สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ มาถึงแล้วจ้าพี่น้องมาถึงบ้านพักแล้ว อืม ถึงบ้านพักแล้วแล้วก็มีพัสดุมาถึงนะคะ มีน้องส่งเครื่องประดับมาให้นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะจ๊ะ อ่า นี่นะคะ อุ้ยตุ้มหูน่ารักมากพิมพ์ชื่อมาด้วยพี่หมี โอ้ขอบคุณค่ะ สวย สวยมาก อุ้ยมีจดหมายน้อยมาด้วยเด้อ มีจดหมายน้อยมาด้วย เฮ้ยมีจดหมายน่ารักน่ารัก <laughs> โอเค เดี๋ยวเปิดอ่านจดหมายก่อนนะคะ นี่นะคะ ถึงพี่หมีนะคะ ให้ด้วยใจหวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นของที่ชื่นชอบสั่ง เอฟ มา แต่ไม่ค่อยได้ใส่ออกงาน
ไม่มีมาหอดแล้ว
มีแค่ลองใส่ถ่าย TikTok อุ้ย สวัสดีค่ะพ่อตอด
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆเห็น
พ่อตอดมาหอดด้วยกันนะคะ มีแค่ลองใส่ถ่าย TikTok เฉยๆ ถ้าไม่รังเกียจไม่ถือ ไม่ถือค่ะ ไม่ถือเลยนะคะ <laughs> มงกุฎต่างหูสร้อยจากน้องแพรประภัสอ่าประภัสราพรนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ โกะผมสั่งใหม่จากน้องเอกัญญารัตน์อุ้ยขอบคุณน้องเอจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะเห็นขึ้นใส่ใส่ขึ้นไลฟ์สดออกงานบ่อยๆนะคะ รัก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 ขอบคุณมากค่ะ รักเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีฝากให้เมรี่ด้วยสามชิ้นได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มีเอาไปฝากเมรี่ให้น้ำนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ เพราะว่าอ่าบ่ถือค่ะ น้องเพิ่นแบบน้องเพิ่นก็ถามเนาะด้วยความด้วยความเกรงใจเพิ่นว่าพี่มีอันจะกล้าใส่บ่เป็นเป็นของมือสองอุ้ยใส่ค่ะ ไม่เคยไม่รังเกียจหมายว่าไม่ไม่ถือไม่ถือไม่ถือเลยนะคะ ใส่ได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้ำใจของน้องๆทั้งสองท่านด้วยทั้งน้องเอน้องแพรนะคะ ที่เอ่อเห็นเห็นว่าพี่มีอ่ะยังยังขาดตรงนี้อยู่นะคะ ยังต้องต้องมีเสริมตรงนี้อีกนิดนึงจังสินะค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันอุ้ยสวย อันนี้ของเมรี่นะคะ เมรี่ เมรี่ เมรี่นะคะ อุ้ยสวย อันนี้ของพี่หมีอุ้ยสวยจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องแพรด้วยนะจ๊ะ สวยมาก อันนี้ก็สวย ต่างหูเพชร แล้วก็ มงกุฎว้าวว้าว แล้วก็มีนะคะ ชุดใหม่นะคะจากน้องกันนะคะน้องกันกทมสั่งให้นะคะขอบคุณนะคะคนนี้แบบ บอกว่าจะคอย support พี่หมีนะคะต้องขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะ สวยมากต่างหูสวยมากค่ะ โอ้ยเหลี่ยมหยาบๆเลยพี่น้องถือไฟ <laughs> อีสวยจังเลยมงนะคะมงแบบอลังมากอลังจริงๆ อุ้ย ปาดสวยอะ ปาดมงข่อยคืองามเถอะพี่น้องเอ้ย บาทนี้ สุดยอดนะคะสวยมากเลยค่ะน้องแพร งามหลายงามหลายงามแพงงามแพง สีชมพู หวานแหววเลยอุ้ยสวยอ่ะ <laughs> ดีใจ ดีใจยิ้มไม่หุบเลยแห้งก้นปากกวงอยู่แล้ว <laughs> แห้งแถวไร สวย อันนี้ก็เป็นโกะนะคะ น้องเอ๋จงเออขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ <laughs> ดีใจดีใจแห้งค่ะพี่น้อง สวย เดี๋ยวจะลงไปเก็บของให้แคทมีก่อนนะคะกับของนานิงจ้ะ กำลังพากันเก็บของลงรถแล้วก็เอาไปขึ้นรถคันนั้น <laughs> น้องน็อตนะคะจ้าเตรียมตัวนะคะเก็บของให้เก็บของให้หมู่อายเพื่อนนำนะคะ กำลังเช็ค ตรวจเช็ค เช็คน้ำเช็คลมยางนะคะ
เราจะเช็ครถ
พอพอพรก็พอตอดนะคะพอตอดก็เอารถคันนั้นมาเช็ค น้องน็อตกับน้อง บิวนะคะกำลัง ขนของขึ้นรถคันนี้อยู่ อุปกรณ์ดนตรี หมู่อายเพิ่นท่านมาฮอด เช็คความพร้อม รถล่ามาแลน
น้ำโอเค
น้ำเต็ม
มันเครื่อง
เช็คน้ำมันเครื่องด้วยนะจ๊ะ
เช็คลมยางค่อยไปเช็ค
เสียงสนูวาว
ลมยางค่อยไปไปเช็คยูไอ
ลมยางเช็คอยู่ปั๊ม
ปั๊ม แล้ววิ่งทางไกลต้องเช็ค อืมเครื่องก็ดำแล้ว
อือฮึ รถจอดนานค่ะบ่ได้ออกไปเรียนไกลบ่ได้ ตั้งแต่โควิดพู้นละ <laughs>
ไปเดินส่งของอยู่
อืมแค่แล่นส่งของใกล้ๆบ้าน
อืม
มืดแน่ค่ะพี่น้องอืม
เครื่อง
โอเค
เครื่อง
ไปแล้วค่ะกำลังออกเดินทางนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ปึ๊บ มี อ่า นะ มี เฮ้ยพ่อเดี๋ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปแวะปั๊มเสื้อก็ได้ โอเค เดินทางค่ะ แล้วก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ เราจะไปเจอกันที่ขอนแก่น ขอนแก่น <laughs> ทางพรสายมู่อยู่ <laughs> เดินทางตลอดปลอดภัยจ้า ก็ตอนออกไปแล้วนะคะรถตู้ออกไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็จะตามคนกันไปยายทวดไปกินข้าวในบ้านยายทวดไป วันเกิดป้าอูเหรอ โอเค เดินทางนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักแล้วนะคะ ประตูน้ำโฮเทล โฮเทล <laughs> โอ้ยเนี่ยจานนักดนตรี <laughs> ล็อกรถอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไปห้องพักแล้วนะคะ พอกันมื้ออื่นเช้าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขึ้นห้องไปพักผ่อนนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณที่ นะคะ พี่น้องเขามาชมคลิปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อืม มีกระเป๋าลากด้วย <laughs> อีหยังค่ะ
มุ่นเอาต้อม
ไปพี่น้อง
ไปมันเออ
<laughs> ถึงห้องพักแล้วนะคะ
หายเหรอ
อือฮึ โอ้ย หัวหยุ่งหัวยองแท้พี่น้องนั่งรถมากก็ได้
ง่วงง่วงโอ้ยเสียงแอร์ดัง
โอ้ จะนอนหลับวันนี้ แอร์ดังมากเลย
ๆต้องเบาๆลง
หืม แต่โซฟา ก็ฮารุฮาราอยู่ <laughs>
โอ้ยรู้มาก
โซฟาก็ฮารุฮาราอยู่นะจ๊ะ กลมๆเงยๆ ค่ะ พี่น้องฮอดห้องพักแล้วค่ะ อันกระต้าหน่อย ว่าค่ะ แล้วก็มีของกิน <laughs> รู้สึกว่า ต้องไปเอาถุง ต้องลงไปเอาของอีกอย่างนึงแหละลืมถุง <laughs> อยู่ข้างล่างลืมของ ยังเอาของมาไม่หมดอีกนะคะ หัวหยุงหัวหยองค่ะ เดี๋ยวจะได้อาบน้ำพักผ่อนแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยเคียงเนาะพี่น้อง <laughs> พอยายฟอนหัวเราะมาสุดทางเนาะ <laughs> โอ้หัวเราะกันให้ยังสนุก <laughs> แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ทีมงานโปรดิวเซอร์นะคะ ก็ก็มาพักที่นี่เหมือนกันค่ะ มาหาแล้ว แต่เพิ่นก็พักหนีคือกันนะคะกำลังคุยงานกันอยู่ข้างล่างอยู่ละมั้งค่ะ พอดีพี่เพิ่นก็ลงไปต้อนรับนะคะทางล่าง บอกก็มีพักอยู่ชั้นสามชั้นห้านำชั้นสี่นำชั้นห้านำนะคะ อาจารย์นักดนตรีเฮาก็แยกย้ายกันเข้าห้องพักแล้วนะคะแล้วนี้ก็ขอตัวพักผ่อนนะคะ พี่น้องค่ะฮอดแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ มื้ออื่นก็สิได้เตรียมตัวซ้อมนะจ๊ะ พ้อกันมื้อเช้าค่ะ พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ